มีแมคโครไหมดูดิลูก พายุเอาไหนครับ
มีแต่ที่ตักทรายอ่ะลูก
มีไหมแมคโคร
แมคโครไม่มี
ไม่มีงั้นไปดูร้านอื่นไป มีแต่ที่ตักทราย
มีแต่แบบเนี้ยเอาไหม เอาไหมลูก เอาเปล่า
เอาสีอันนี้
เอาสีนี้เอาไหนเลือกเอา
อันนี้
อ่ะเอายกมา เอานี้แน่นะ โอเคนะ
ไปพายุได้ที่ตักทรายแล้วครับ อ้าวไปนู่นแล้ว ไปเร็วเร็ววิ่งหนีขึ้นหน่อยวิ่งหนีขึ้นหน่อยเร็วมาทางนี้เร็ว ไปวิ่งหนีขึ้นเลยหนึ่งสองสามไป โอ้ โอ้เนี่ยนะครับพายุเล่นตักทรายแล้วนี่ตักทรายให้ดูเลยโอ้
ความอย่างนั้นเลยเหรอลูก
ที่ตักทรายที่เอามามีอะไรบ้างครับลูกไหนเอาให้ดูหน่อยสิ ที่ตักทรายเอามามีอะไรบ้างครับ ไหนเอาให้พ่อดูหน่อยโอ้ยน้ำกระดากระจายเลย
ไปเอาขึ้นข้างบนลูก ต้องไปคว่ำข้างบนครับข้างล่างมันมีน้ำ ลุงไปตักข้างบนคว่ำลูก
ขับข้างบนเหรอ
ใช่ตักข้างบนอ่ะคว่ำไป คว่ำไปนะ อ่ะน้องพายุตักทรายให้ดูหน่อยครับโอ้ตักแบบนี้เหรอครับ ตักทรายแบบนี้เหรอครับ โอ้
ไม่ปล่อย มันหายหนาว
อ่ะพี่ปอยมาตักทรายกับน้องพายุหน่อย อ่าพายุครับพี่ปอยครับไหนดู อุปกรณ์ที่เอามาขุดหน่อยดิวันเนี้ย อันนั้นคืออะไร
ที่ตักทรายแล้วก็ร่อน
อ่าที่ตักทรายที่ตักทราย อ่าไหนที่ขูดทรายสีแดง
อืม
สีแดง มีถัง ถังสีแดง ในถังมีอะไรบ้าง
ปั้นปั้นทราย
อ่าที่ปั้นทรายเป็นรูป เป็นรูปดาว พายุได้ปูยังครับ
ไม่ได้
ยังไม่ได้เลย เอาที่ตักเลยลูกที่จะเอาที่ตักจะได้ตักง่ายๆเร็ว ลองตักให้ดูหน่อย วันนี้น้องพายุมาเที่ยวนี่นะครับทะเล ขนอุปกรณ์
แม่กดได้หน่อย
ตักทรายมาด้วย
ขุดอะไรลูก คุณลุงแล้วมันจะ
หนูหา
ปูหาปูต้องไปหาข้างบนสิครับ ตรงนี้มันไม่มีปูหรอกลูกมันมีน้ำ
ปูมันอยู่ข้างบนครับ
อืม เอาเอามือขุดเหรอ เอาตักเอาขุดใส่นี่ได้ไหม เอาให้เต็ม
อ่าเจอปูยังลูก นี่ปูอยู่ในตะกร้านี่พี่ปอยหาไว้เห็นไหมเนี่ย
อ้าเปียกตูด
นี่น้ำมาแล้วน้ำขึ้นมาหาปูแล้ว
อันนี้อะไรอุ้ยอันนี้ปูไหมเนี่ย มันอะไรอ่ะ
ขา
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 ขาใคร แม่จับโดนเนี่ย
ขาน้อง แม่จับโดนขาน้องพายุเหรอ
เอาจับปูได้อีกแล้ว เอาปู
พายุ
เอาเหรอโอ้ยนึกว่าปู
มันคือพายุ
มันคือพายุอ๋อโอเคโอเคโอเคแม่เข้าใจผิด
มันคือขาพายุเหรอ ทะเลสวยไหมครับ พายุครับทะเลสวยไหมลูก
สวยเหรอ เอานี่ปู
ไม่ได้
เฮ้ยปูใหญ่ปูใหญ่ปูใหญ่
เฮ้ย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 พายุ
ปูใหญ่ปูใหญ่
ปูใหญ่นี่นี่
ปูใหญ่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 
เอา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 ทันไหมเนี่ย เอา
ไปไหนแล้ววะ
เอาไปไหนแล้วนะ
พายุอ่ะ ไม่ทันเลยอ่ะ
หมดเลยไม่ทันปูใหญ่
แล้ว ลงไปน้ำไม่ลึก
เดี๋ยว
ไม่ใช่ยบ
เอา
หายไปไหนหมดแล้วยังไง บอกแล้วมันไม่ออก
คือขนม
ไม่ออก
อ่าพายุตักทรายให้เพื่อนดูหน่อยเร็ว เพื่อนๆอยากดูพายุตักทรายแล้ว
ไม่ออก
ดูแล้วเดี๋ยวปูเสร็จแน่
พี่ฟ้าให้อยากได้หา
ยุค่ะ
อ๋อขุดไปส่งอยู่อันนี้
ครับ ยุแม่เรียก ไปดูซิแม่เรียกอะไรอ่ะ พายุหาอะไรอยู่ครับ
หาปู
หาปู
นั่นไง
เจอไหม
หาเจอ
ไหนไหน ไหนปูเหรอ
ไม่มี
ทันมันไหม
กดดูไม่อ่านหน่อย
ว้าวให้แม่ขุดให้พ่อถือกล้องอยู่ นะให้แม่ให้เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อมา
ทำอะไร
อ่าให้แม่ขุดให้หน่อย
สวยค่ะ
คุณหลุมหมอ
เออ ดูดิ
แค่เดิม
วันนี้พายุใส่ชุดสีอะไร
ยูฉันไม่ทันได้ดู
ขุดฮะ อ่ะเอาขุด
พายุใส่ชุดสีอะไรวันนี้
เอาขุดแบบนี้เหรอ
ตัวใหญ่เหรอ ไหนไหนไหน
ว้า วปูอะไรอ่ะพายุ
โอ้ โหยูดูสิ
ผู้ใหญ่
ปูอะไรอ่ะ
เออ
ผู้ใหญ่
ตัวใหญ่อุ้ยสวยมากเลยอ่ะปูสวย
พี่ปอยได้ปูตัวใหญ่เลย ปูอะไรนะ
เยอะทำน้ำทะเลเข้าตาฉัน
ทำค่อยๆนะอย่าน้องน้องเจ้าปูตายนะลูก
อ่าจับดูเฉยๆลูก
งับทำค่อยๆนะคะ
อ่ามันคือปูอะไรครับ
ปูอะไรนะ
ดูดูสีมันลูก
โอ้สีสวยมากเลย
ดูสีปูหน่อยสิ ปูอะไรนะเนี่ย
น่ากลัวที่หาย
เดี๋ยวให้พี่ปอยเอาให้ดูใหม่นะ ปูอะไรนะโห ตัวเบลเลอร์เลย
ยืนก่อน
พายุสนุกไหมครับ อยากมาอีกไหมครับ
มาอีกไหม ยืนก่อนสิ
อยากมาอีกไหมครับ
ทำทำกัน
เอ้า
ไปแล้วนะ
ยันก็มอง จะไปด้วย จะจับขาอยู่แล้ว
นี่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 
อ้าวดื้อ
หนีไปทางนู้นหนีไปทางนู้น เอาเอา
รู้จะแสบตา ไปไหน
หมวกปิดหน้าไปหมดแล้ว เอาหมวกขึ้นหน่อยเออ รัดรัดหมวกใหม่รัดให้หมวกมันแน่นขึ้น ไป อ้าว อ้าว คลิปนี้น้องพายุเอาที่ตักทรายมาฝากเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พายุบ๊ายบายหน่อยครับ บ๊ายบายหน่อยเร็วอ่ะพี่ปอยพาพี่น้องพายุบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ่ะพายุ พายุ พายุนี่มองมองพ่อดิลูก
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะครับ
ไหนครับ
ติดตามน้องพายุด้วยนะครับ
เนื้อ
ให้เพื่อนๆติดตามไหม
จะเสียบ้าง
เออให้เพื่อนๆกดติดตามน้องพายุหน่อยครับ น้องพายุไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะเอามาฝากอีกนะครับ อ่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทางนี้
บ๊ายบาย
เออเจอกันใหม่ครับ
ไหน